มาค่ะพี่น้อง วันนี้สิพามาเที่ยววัดเฉลิมพระเกียรติ พระจอมเกล้าราชานุสรณ์หรือชาวบ้านเรียกกันว่าวัดพระพุทธบาทปู่ผาแดงนะคะ วัดอยู่ถึงดอยเด้อจ้ะพี่น้อง ไปถึงต้องขึ้นรถของเจ้าหน้าที่ขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะคะ ขับรถแบบโอแรลลี่มากๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นวิวนะคะ ขึ้นไปถึงแล้วก็ถ่ายวิวให้ชมนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้สิพาขึ้นขึ้นดอยนะคะ จะพาขึ้นไปกราบนมัสการนะคะ ยอดพระเจดีย์ลอยฟ้านะคะ ระหว่างทางลูกชายก็เอาไม้ไปค้ำคือข้าเจ้าค้ำเด้อค่ะพี่น้อง ไปจ้าเจดีย์ลอยฟ้านะคะมาถึงป้ายก็แอกกับป้ายเนี่ยเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นบันไดขึ้นไปนะคะ สูงจากพื้นดินถึงยอดหนึ่งเอ้ยแปดร้อยสามสิบแปดเมตรนะคะ อันนี้คือขึ้นไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ขึ้นไปจะมีสองฝากฝั่งนะคะนี่ซี่มือซี่ไม้ขนาดเลย ไปกราบไหว้นะคะ จุดนี้เป็นจุดฝั่งขวามือนะคะ ถ้าขึ้นไปเนาะ เป็นจุดชมวิวสวยงามมากๆเลยนะคะ วัดงามด้วยค่ะพี่น้อง อยู่ท่ามกลางภูเขานะคะ แล้วก็ยังสามารถเห็นวิวทิวทัศน์ได้แบบกว้างไกล สามร้อยหกสิบ องศาเลยด้วยค่ะ ลักษณะเด่นของวัดแห่งนี้ก็คือมีเจดีย์สีขาวนะคะ มีเจดีย์สีขาวขนาดเล็กตั้งเรียงรายอยู่บนยอดของภูเนาะ บนยอดของภูเขานะคะ แล้วก็ยังเป็นประดิษฐ์ที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทอีกนำเด้อจ้ะ วัดแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลวิเชตนคร อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางนะคะกะสิ่งที่โดดเด่นเนาะของวัดนี้ก็คืออ่ามีชื่อเสียงโด่งดังอยู่นะคะ คือภาพอันงดงามของเจดีย์เล็กๆเนาะสีขาวสร้างขึ้นบนยอดภูเขานะคะ ภูสูงเสียดฟ้าเด้อค่ะพี่น้องที่เห็นนี่ก็คือนั่นแหละค่ะ เจดีย์เนาะที่อยู่บนยอดภูเขานะคะนี่อันนี้ก็ได้ขึ้นมากราบไหว้เจดีย์อีกที่หนึ่งนะคะ ฝากฝากขวามือเนาะจ้ะที่เห็นต่อไปก็คือฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะมีเจดีย์มีสถานที่ประดิษฐานพระให้กราบไหว้นะคะ งามเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีดีนะคะ แต่ว่าเหนื่อยมากๆ แนะนำว่าคนที่จะไปเที่ยวเนาะให้เตรียมความพร้อมนะคะยาดมยาลมยาหม่องเพิ่นก็มีให้อยู่ดอกค่ะ แต่ว่าถือติดตัวไปด้วยนะคะ แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือน้ำดื่มนะคะ นี่ไปค่ะ อันนี้มาด้านฝั่งซ้ายมือแล้วนะคะ มากะตีฆ้องม่องม่องลูกชายก็ได้เนาะค่ะ เป็นบุญหลายเด้อจ้ะ ที่ได้มานะคะ เนี่ยที่เห็นอยู่ก็คือพระเจดีย์นะคะ เจดีย์อยู่บนยอดภูเขา ยอดหินเนาะในภูเขานะคะ จะสิเอิ้นอะไรอะ <laughs> นี่ชมบรรยากาศนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านล่างเนาะ เรามองลงไปนะคะ อันนี้เป็นพระเจดีย์ ที่ตั้งเรียงรายอยู่สวยงามมากๆนะคะ จากนั้นเราก็มากราบไหว้ขอพรนะคะ พี่น้อง ขอให้อยู่รอดปลอดภัย ทำการสิ่งไหนขอให้สำเร็จทุกๆประการนะคะ พี่น้อง มาไกลนะคะ จากสกลไปลำปาง จากลำปางไปต่อเชียงใหม่เนาะค่ะ
เพิ่งมาจากตัวนั้น
อันนั้นคือจุดที่เราไปจุดแรกนะคะ อันนี้ก็เป็น อันที่ชอบค่ะ
ตอนเมื่อจะแวะซื้ออันนี้แหละ
ไปมาก็ไปถึงแล้วก็ได้ซื้อมาทุกปีนะคะ บรรยากาศ วิวรอบๆนะคะ พี่น้อง มีโอกาสไปเที่ยวไปนะคะ พี่น้อง งามหลายค่ะ งามหลาย เป็นบุญอีหลีค่ะ พี่น้องเอ้ย